สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เสนอ
รู้ไหมทำไม
กปร.กับงานของในหลวง
รู้บ้างไหมว่าคนไทยเป็นคนโชคดีหนักหนา ที่เกิดมาใต้บารมีพระองค์
สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จัดโครงการเครือข่ายสถาบันการศึกษาสืบสานพระราชดำริต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม ให้กับคณาจารย์จำนวน เก้าสิบเอ็ด คน จากสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษา ห้าสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ
นะครับเพื่อที่จะ เป็นการ จุดประกายให้กับ บรรดาท่านครูบาอาจารย์จากทุกสถาบันต่างๆในประเทศของเราได้ ได้หันมาดูศาสตร์ใหม่นี้นะฮะ แล้วก็ช่วยกันเผยแพร่ต่อไป สิ่งต่างๆที่พระราชทานไว้เป็นแบบอย่าง ถ้าเราศึกษา ให้ถ่องแท้แล้วเราก็มีโอกาสเราก็เผยแพร่ต่อมีโอกาสเราก็ปฏิบัติตาม แนวทางที่ได้พระราชทานไว้ นั้นน่ะผมคิดว่าพระองค์ท่านก็อยู่กับเราไปตลอด
เครือข่ายสถาบันการศึกษาจะรวมกันเป็นพลังในการสืบสานและถ่ายทอดองค์ความรู้จากแนวพระราชดำริ โดยนำไปขยายผลได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม และชัดเจนต่อไป
ทำให้พ่อของเราสุขใจร่วมกัน